อันนี้หอมน้ำผึ้งมากเลยอ่ะ อืม ฟินมาก ฟินมาก สวัสดีจ้า มาพบกับช่อง MeYada_pagin แล้วจ้า มิสพามากินไอติมด้วยจ้า เด็กมาจากโรงเรียนลูก ไอติมนมหมีนมน้ำผึ้งนี่ เด็กมาในราคาแท่งสิบบาทเนาะจ้า นี่นมสตรอเบอรี่ เป็นไอศครีมแบบ ที่จริงอะเคยกินมาแล้ว แต่แบบว่าอยากมาบอกต่อเพื่อนๆ ว่ามันอร่อยมาก รักพี่เสียดายน้อง ซื้อที่หนึ่งก็ต้องซื้อสองรสเลย นี่จ้ะ นมน้ำผึ้ง อันนี้นมสตรอเบอรี่ หอมสตรอ หอมจ้ะ กินอะไรก่อนดีอ่ะ เดี๋ยว รีวิวในการกินเนาะจ้ะ แบบตอนไปรับลูกอยู่โรงเรียนจ้ะ ก็ต้องไปนั่งถ่าลูกอยู่แถวร้านไอติมเนาะจ้ะ แบบก็ต้องแบบกินอ่ะ กินรอลูกอ่ะ อืม อร่อยอ่ะ อันนี้หอมน้ำผึ้งมากเลยอ่ะ ชอบสองรสเลยอ่ะ แบบให้แบบคะแนนเต็มสิบนะคะ แบบให้สิบเลยอ่ะ แบบอยากกินทีละสองรสเลยอ่ะ ถูกและอร่อย อืม ฟินมาก ฟินมาก อืม ไก่ ไก่แบบว่า เข้าฤดูร้อนแล้วเนาะเพื่อนๆ แบบ จริงๆมันก็ร้อนทุกมื้อเนาะจ้ะ แต่ฤดูร้อนเฮานี่ บ้านเฮา ประเทศไทยเฮานี่แบบ เมษาเนาะ ใกล้แล้วเนาะ ลองไปหาซื้อมากินเบิ่งจ้ะอันเนี้ยหน้าร้อนต้องหาของเย็นๆมากินเนาะจ้ะ อืม อร่อยอ่ะ โอเค แบบว่าถือกินสายขวานี่เหมือนคนโลภมากเลยเนาะ แบบ แต่ชอบกินอ่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวแบ่งตากล่องให้ให้ตากล่องเป็นชิมน้ำเนื้อจ้ะแป๊บนึง ชิมไหมคะ นมน้ำผึ้ง อร่อยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ชิมรสนมสตรอเบอรี่ด้วยนะ อืม
อร่อยหอมน้ำผึ้ง
อืม หอมน้ำผึ้งเนาะรสน้ำผึ้งอ่ะ นมน้ำผึ้งอ่ะ ติดใจอ่ะ ปกติแบบว่าบ่ค่อยได้กินไอติมจ้ะ ตั้งแต่แบบว่า เออ แบบมีลูกแล้วก็อยู่โรงเรียนลูกมีขนม มีไอศกรีมเนาะ แบบว่าบางเทื่อก็ต้องกินตามลูกอ่ะ แล้วมันก็อร่อยจริงๆอ่ะ ติดใจเลยอ่ะ เนาะเอานี้ไปชิม อืม อ๋อเดี๋ยวอันนี้กินต่อ อันนั้นจะหอม รสสตรอเบอรี่จะหอม หอมสตรอเบอรี่ อร่อยไหมคะ อร่อยอ่ะ
อร่อยครับ อร่อยทั้งสองอันเลย
แบ่งกัน อร่อยทั้งสองอันเลยเนาะ ไม่หนูแบ่งให้พี่กินหมดเลยนะ แม่แบ่งให้พ่อ
สตรอเบอรี่จะกลิ่นแบบอ่อนๆหอมๆ
อืมแซ่บทั้งสองรสด้วยจ้ะถ้าไผแบบไปซื้อกินนี่ซื้อมาสองรสเลยเด้อจ้ะอย่าซื้อรสใดรสหนึ่ง เดี๋ยวสิเสียเที่ยว อ่ะมาชนกันหน่อย ชนกับตากล่องแบ่งเพิ่นกินน้ำเนาะจ้ะอืมให้คะแนนความแซ่บนี่ซ้ำกันเลยจ้ะอร่อยอ่ะให้เบิ่งแพ็กเกจอีกรอบหนึ่งราคาก็น่ารักจ้ะถ้าจำบ่ผิดก็สิบบาทมั้งเนาะอืมฟิน ดูดใหม่เลยจ้ะ ดูดใหม่ไอติมเลยอ่ะ สุดยอด อร่อย เอาเลยจ้า ไปหาซื้อมากินได้จากสองรสนี่แซ่บอีหลี เอาไปพ้อกันคลิปหน้าแล้วจ้าว่าสิพากินหยังอีกเขาไปจากไว้พ่อนะเพื่อนๆ